ตอนเที่ยงเดี๋ยวพาแฟน
โดนฟ้องไปแล้ว
ไปทอดไก่วันนี้ไม่ไปไหนหรอกกลับมานอน
แล้วนะ
มันทำให้ประชาชน
ไปแล้วกลับมานอน
ตกใจเนาะ
เขากลัวกัน
มีเวลาก็จะนอน
แต่มันก็แม่นเป็นบางอย่าง
4 โมงเย็นก็ไปรับอยู่แค่นี้แหละ
แม่นเป็นบางอย่างแต่ก็พูดไป อ้อมๆก็ได้ไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้น
4 โมงเย็นก็ไปรับ
แม่
เพราะว่ามัน
แต่เรานี่ตกใจ
อย่างว่านะมัน
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับมีอยู่แค่นี้แหละดูแลคนป่วยขายของแล้วก็ดูแลคนป่วย
ก็ได้ เตรียมอยู่ก็ได้
ไปไหนไม่ได้หรอก
กำลังเตรียมตัวขนของจะไปอยู่แล้ว
ใช่
แต่อย่าพูดให้
ดีครับจ้า
อ้อมๆไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นเราตกใจมากเลย
เออมันเขมรมันจะนี่อีกแล้วนะมันจะเอาอีกแล้วนะมันก็เนี่ยเมื่อวานทหารโดนไปแล้วขาขาดเนี่ย
โอ้
สองคนแล้ว
สุดยอดเลยจ้า
ห้าแล้วที่ขาขาด
หน้าที่หน้าที่
ห้าคน
ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดมีคน
หน้าที่ค่ะหน้าที่
คนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละ
สอง
สวยครับขอบคุณค่ะ
สองเหรอก็เป็นสองคนนี่แหละ
แต่คนก็สาหัสอยู่นะ
18 10 12 13 ปีแล้ว
สาหัสสองคน